เราอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบ ครับ เป็นแบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของร้อยละนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี ส่วนสีแดงนี่คือคำตอบที่ครูเขียนเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้คือคำตอบเดี๋ยวมาดูวิธีคิดกันครับ เขาให้เขียนเศษส่วนก็คือให้เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ ในส่วนที่ระบายสีก็หมายถึงในช่องนี้ครับ เราจะมาทำการเขียนเศษส่วนได้ยังไงโดยที่สังเกตในส่วนของที่ระบายสีเอาไว้ ฉะนั้นในข้อที่หนึ่งเราเห็นว่าระบายสีเอาไว้ สาม จากทั้งหมดมีอยู่ ห้า นะครับ ระบายสีไว้ สาม ช่องครับ มีทั้งหมด ห้า ช่อง เราก็จะเขียนเศษส่วนออกมาเป็นเศษ สาม ส่วน ห้า นะครับ ในส่วนข้อที่สองครับ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มีระบายสีไว้ เจ็ด นับต่อนะครับ แปด เก้า สิบ จากทั้งหมด สิบ ช่อง เราก็เลยเขียนเศษส่วนออกมาได้เป็นเศษ เจ็ด ส่วน สิบ นะครับ ในส่วนของข้อที่สามครับ ลองดูนะ แถวหนึ่งอย่างนี้ครับ มีทั้งหมดอยู่ สิบ ช่องนะครับ แล้วก็เป็น ยี่สิบ แล้วเนาะ เป็น ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้แถวนี้จะได้ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ ฉะนั้นก็จะเป็นเศษ ยี่สิบสี่ ส่วน ห้าสิบ นะครับ ส่วนที่ระบายสีเป็นเศษนะครับ และข้อที่สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่สิบ แล้วครับ สี่สิบ อีกสองช่องก็คือ สี่สิบสอง ครับ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฉะนั้นทั้งหมด ร้อย ช่องนะครับ ก็เป็นเศษ สี่สิบสอง ส่วน ร้อย ในข้อที่สี่ ส่วนที่ระบายสีจะเขียนเป็นเศษนะครับ ช่องทั้งหมดเขียนเป็นส่วนนั่นเองครับ มาดูข้อที่สองนะครับ หาผลคูณครับ หาผลคูณของเศษส่วนในเรื่องนี้เป็นเรื่องของร้อยละใช่ไหมครับ ร้อยละมีความสัมพันธ์กับเรื่องของเศษส่วน แล้วก็เรื่องของทศนิยมอยู่ด้วย ดังนั้นตรงนี้ก็เลยให้แบบฝึกหัดในเรื่องของการทบทวนการหาผลคูณออกมาดูนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบห้า คูณ สิบสอง ส่วน ห้าสิบ เราคำนวณออกมาได้ไหมครับ ได้คำตอบมายังไง ใช้วิธีการตัดก่อนเนาะ เราเอา ยี่สิบห้า ตัดได้นะครับ ยี่สิบห้า ตัดได้หนึ่งครับ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ดังนั้นก็จะเป็นอะไรครับ หนึ่ง คูณ สิบสอง ส่วน สอง หนึ่ง เฉยๆ หรือ ยี่สิบห้า เฉยๆ มันคือส่วนหนึ่งนะครับ ฉะนั้นมันก็คือ หนึ่ง คูณ สิบสอง ส่วน สอง นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็น หนึ่ง คูณ สอง เราใช้แค่ข้างบนคูณกันก็ได้นะครับ ข้างบนคูณกัน แล้วก็ข้างล่างคูณกัน อันนี้ถ้าพิจารณาดูยังไม่หมดเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่เศษส่วนขั้นต่ำคูณตัดได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้สองตัด ใช้ สอง หนึ่ง สอง และ สอง ตัดข้างบนครับ เป็น หก ดังนั้นมันก็คือ หนึ่ง คูณ หก คำตอบถึงได้ หก นะครับ ข้างล่างนี่คือเศษส่วนหนึ่งนะ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งนะครับ คูณกับ สอง ก็ได้ นะ ก็ได้หนึ่งนะครับ คูณกับหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ คูณกับหนึ่งก็ได้หนึ่ง ก็เป็นหกส่วนหนึ่งหรือหกนั่นแหละครับ ข้อที่สองครับ ทำให้เป็นเศษส่วนขั้นต่ำเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ตัดศูนย์เอาก่อนก็ได้ครับ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็จะเป็นเศษสิบสี่ส่วนสี่คูณด้วยสามสิบนะครับ แล้วยังไงต่อครับ ตัดได้เนาะ ตัดเป็นใช้สองตัดเป็นสองครับ และตัดเป็นเจ็ดครับ เจ็ด สอง สิบสี่ ตัดได้อีกไหมครับ ตัดไม่ได้แล้วก็จับมาคูณกันเลยครับ ใช้ตัวข้างบนคูณกันครับ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนด้วยสองนั่นเองครับ ตัวส่วนมันสองคูณหนึ่งนะครับ ได้สอง ฉะนั้นถ้าหารไปแล้วครับ ก็จะได้อะไรครับ ทำเป็นเศษส่วนจำนวนคะ มันจะได้เท่ากับ สิบ เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ฉะนั้นมันคือ สิบจุดห้า นะครับ หรือ สิบ เศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ ข้อที่สามครับ ตัดได้ไหม ตัดได้นะ ตัดได้นะครับ ตัดศูนย์ออกไปก่อน ก็เหลือ ห้า คูณด้วย สามสิบหก ส่วน สิบสอง ใช้ สิบสอง ตัดได้นะครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก ฉะนั้น สาม คูณ ห้า ครับ ได้ สิบห้า ข้อที่ สิบสี่ ครับ เออ ขอโทษที ข้อที่สี่ครับ ตัดกันก่อนเนาะ ใช้ สอง ตัดแล้วกันครับ สอง ตัดเหลือ เจ็ด ครับ สอง ตัดเหลือ สี่ และ เจ็ด ตัดครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ครับ ข้างล่างเหลือ หนึ่ง นะครับ ตรงส่วนข้างล่างตรงนี้ก็คือ หนึ่ง เหมือนกันนะ เป็นจำนวนเต็มไม่คือส่วนเป็น หนึ่ง นะครับ จะเป็น สามสิบห้า ก็ส่วน หนึ่ง จะเป็น ห้า ก็ส่วน หนึ่ง นะ ฉะนั้น หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง นะครับ ข้างบนคูณข้างบนครับ สี่ คูณ ห้า ได้ ยี่สิบ คือ ยี่สิบ ส่วน หนึ่ง หรือ ยี่สิบ นะครับ หรือจำนวนเต็ม ยี่สิบ นั่นเอง ข้อที่ห้าครับ เป็นทศนิยมอย่างนี้คิดยังไงครับ ในกรณีหลักของทศนิยมเดี๋ยวครูข้อที่เหลือนะครับ เป็นทศนิยมครูจะไม่ทำการตัดคำนวณให้เราดูแล้วนะ แต่ครูจะดูว่าถ้าเขียนเป็นลักษณะของเศษส่วนเหมือน สี่ ข้อแรกเราจะเขียนได้ยังไงครับ อันดับแรกเลยก็คือพิจารณาทศนิยมครับ ทศนิยมมีหลักใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าหลักแรกคือหลักส่วนสิบ หลักที่สองคือหลักส่วนร้อย หลักที่สามก็คือส่วนพัน ส่วนหมื่นไปเรื่อยๆครับ อันนี้มีแค่หลักส่วนร้อยนะครับ หลักส่วนสิบและหลักส่วนร้อย ฉะนั้นครูจะตัดเอา ครูจะตัดเอา เจ็ดจุดสองห้า เอาจุดทศนิยมทิ้งไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทศนิยมให้กลายเป็นหลักส่วนร้อย ดังนั้นก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คูณด้วย สี่สิบ ครับ แล้วลองเอาไปตัดดูครับ ก็จะได้ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ดูข้อที่ หก อีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด หลักส่วน สิบ หลักส่วนร้อย ฉะนั้นครูเปลี่ยนจาก ศูนย์จุดหนึ่งแปด ให้กลายเป็น สิบแปด นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เพราะทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็คูณด้วย สองร้อย นั่นเองครับ นี่คือข้อนี้นะครับ คือข้อนี้ ข้อที่ เจ็ด ก็จะเป็นอะไรครับ ก็คือ สามร้อย ครับ คูณด้วย สองจุดห้า เขียนเป็น สองห้า แบบไม่มีจุดก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ มันมีหลักส่วนอะไรครับ หลักส่วนทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง หลักส่วน สิบ ครับ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ส่วน สิบ นี่คือข้อที่ เจ็ด นะครับ นี่คือข้อนี้ครับ ข้อที่ แปด ครับ ข้อที่ แปด นะ ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ครูเขียนเป็นสีอื่นดีไหม อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณกับ สอง หลักส่วน สิบ นะครับ และข้อที่หน้าที่ อ่ะ ข้อที่ข้อที่ เก้า นะครับ ข้อที่ เก้า หกจุดสอง เขียนเป็น หกสอง ไปเลยครับ หกสอง แบบไม่มีจุด เป็นหลักส่วน สิบ นะครับ แล้วก็ไปใช้วิธีคิดแบบข้อข้างบนนะครับ ก็จะได้ สองร้อยเก้าสิบ สามสิบหก เจ็ดร้อยห้าสิบ ยี่สิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ไปลองคิดลองตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันดูครับ มาดูข้อที่ สาม นะครับ ให้ทำการตอบคำถามอันนี้เป็นลักษณะของบัญญัติไตรยางศ์เนาะ ข้อที่ หนึ่ง นะครับ ร้านค้าขายหนังสือการ์ตูน สิบสอง เล่ม ราคา เก้าร้อย บาท ถ้าฝนซื้อ สิบหก เล่มจะต้องจ่ายเงินกี่บาท คำถามคือเงินนะครับ คำถามคือเงินกี่บาทครับ ฉะนั้นตรงนี้ครับ ตัวตั้งจะเป็นตรงข้อนี้นะครับ ตัวตั้งจะเป็นเงินนะครับ หารด้วยจำนวนเล่มครับ ก็คือ เก้าร้อย ครับ หารด้วยจำนวนเล่มคือ สิบสอง คูณด้วยจำนวนที่เราจะซื้อครับ ก็คือ สิบหก นะครับ ตัวสังเกตนะคำถามนะครับ คำถามจะเอาตัวเลขหน่วยเดียวกับคำถามเป็นตัวตั้ง และอีกอันหนึ่งคือเล่มนี้เป็นตัวหารนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือตัวคูณนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็เลยตอบ หนึ่งพันสองร้อย บาท ข้อที่สองครับ ห้องเรียนห้องหนึ่งมีนักเรียน ห้าสิบ คน เป็นนักเรียนชาย สามสิบ คน ถ้านักเรียนห้องนี้มีนักเรียน หนึ่งร้อย คน จะเป็นนักเรียนชายกี่คน คำถามอยู่ที่ไหนครับ นักเรียนชายกี่คนครับ ฉะนั้นในส่วนของนักเรียนชายมี สามสิบ คนนะครับ ก็จะเอา สามสิบ ตั้งหารด้วย ห้าสิบ แล้วก็คูณด้วยร้อยนะครับ นี่เองครับ คือ หกสิบ คนนะครับ ข้อที่สามครับ ข้อที่สามถามว่าต้องใช้น้ำเชื่อมเท่าไหร่ น้ำเชื่อมนี่ครับ ร้อยแก้วใช้ สิบหก ถ้วย ก็จะคูณด้วย สองร้อยห้าสิบ ขอโทษด้วย คันคอมากเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับ ช่างตัดกางเกง สี่ ตัวใช้ผ้า หก เมตรนะครับ ถ้าต้องการตัดกางเกงขนาดเดียวกัน ร้อย ตัวครับ คำถามอยู่ที่ใช้ผ้ากี่เมตรนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ ฉะนั้นตัวตั้งจะเป็น หก ครับ ตัวหารจะเป็น สี่ ทำไมไม่เอาร้อยมาหารนะครับ สี่กับหกมันสัมพันธ์กันนะ สี่ตัวได้ผ้า หก เมตรนะครับ ร้อยตัวยังไม่รู้ครับ ยังไม่รู้ ฉะนั้น หก กับสี่ นะครับ ที่เป็นตัวที่เราจะเอามาตั้งมาหารกัน ทีนี้อะไรเป็นตัวตั้งเป็นตัวหาร ตัวตั้งคือครับ คำถามครับ กี่เมตร ฉะนั้นเมตรครับ คือ หก นะครับ แล้วหารด้วยกางเกง สี่ ตัวนะครับ ทีนี้เราอยากจะรู้ ร้อยตัวก็เอาร้อยมาหาร เอาร้อยมาคูณครับ จำได้ไหมครับ อันนี้คือ คือกางเกง หนึ่ง ตัวครับ นี่คือกางเกง หนึ่ง ตัว โอเค เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ สำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบ นะครับ เรากำลังจะเข้าสู่ในเรื่องของร้อยละกันเอ็น